เกิดเหตุไฟไหม้ร้านขายสินค้ามือสองในจังหวัดสระแก้วกลุ่มควันขนาดใหญ่พวยพุ่งสูงเสียดฟ้ากลิ่นเศษยาง และพลาสติกคละคลุ้งทำคนสูดดมอาเจียน วันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ผู้สื่อข่าว รายงานเมื่อเวลา 14:20 น.ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านขายสินค้ามือสอง และสินค้าจำพวกตู้แช่เย็นมือสอง ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนเส้น 359 ตำบลสขวัญ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว โดยร้านดังกล่าวนอกจากจะมีตู้แช่แล้ว ยังมีถังน้ำมัน และถังที่เคยบรรจุสารเคมีภายในร้านอีกจำนวนมาก เนื่องจากร้านดังกล่าวเป็นร้าย จึงทำให้สินค้าค่อนข้างมากจนต้องนำสินค้าไปวางเรียงไว้ด้านนอกร้านอีกเป็นจำนวนมาก สำหรับสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเกิดจากการตัดหญ้า ซึ่งช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาอากาศค่อนข้างร้อนจัด จึงทำให้หญ้าในบริเวณดังกล่าวแห้งกรอบพอคนงานเข้ามาตัดหญ้า ซึ่งใช้ใบเลื่อยที่เป็นเหล็กระหว่างตัดคาดว่าใบเลื่อยไปโดนกับเศษหินทำให้เกิดประกายไฟบวกกับหญ้าที่แห้ง จึงทำให้ติดไฟได้ง่าย และลุกลามไปเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างพากันแตกตื่น เพราะด้านข้างยังมีปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเพลิงไม่ประมาณ 500 เมตร ซึ่งบริเวณดังกล่าวยังเป็นสายหลักทำให้การจราจรค่อนข้างติดขัด โดยมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือในร้านยังพบว่ามีสุนัขสีน้ำตาลเพศผู้ ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือออกมาได้ทัน ซึ่งเพลิงที่ไหม้ในครั้งนี้ ได้มีรถดับเพลิงจากพื้นที่ใกล้เคียงเข้าช่วยกันจำนวน 10 คัน และยังมีรถแบ็คโฮเข้ามาเกลี่ยเศษวัสดุที่คาดว่าจะติดไฟได้ง่ายออกอีกด้วย ทั้งนี้นายจักรกฤษ ธนพรัตน์ นายอำเภอเมืองสระได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ด้วยตนเองอีกด้วยผ่านไปแล้ว 4 ชั่วโมง ยังไม่สามารถระงับเพลิงให้สงบลงได้เจ้าหน้าที่ยังคงช่วยกันฉีดพ่นน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังพื้นที่ด้านในและพื้นที่ใกล้เคียง นอกจากกลุ่มควันขนาดใหญ่ที่พวยพุ่งสูงเสียดฟ้า ที่สามารถมองเห็นในระยะไกลกว่า 10 กิโลเมตรแล้ว บริเวณดังกล่าวยังมีกลิ่นเหม็นจากเศษยาง และพลาสติกคละคลุ้งไปทั่วอีกด้วยเมื่อสูดดมไปนานๆ อาจทำให้ปวดหัวเวียนหัวบางคนถึงกับอาเจียนส่วนความเสียหายต้องรอให้เพลิงสงบเสียก่อนถึงจะเข้าตรวจสอบได้